เจ้าหน้าที่บุกบ้านป้าทองสาที่กำแพงเพชรหลังร่ำไห้วิงวอนนายกช่วยคนจน จากกรณีที่นางทองสาดาหาอายุ หกสิบสี่ ปี ชาวบ้านจากจังหวัดกำแพงเพชรเดินทางไปที่กระทรวงการคลังร้องเรียนไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท โดยป้าทองสาร่ำไห้วิงวอนให้นายกช่วยเหลือเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เพราะทุกวันนี้ไม่มีเงินจะกินแล้ว ท้าพิสูจน์บ้านเช่าที่ย่านสะพานพระรามเจ็ดบอกไม่มีเงินซื้อข้าวกินแล้ว ล่าสุดมีรายงานข่าวแจ้งว่านายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรสั่งการให้นายสมเกียรติชื่นอยู่นายอำเภอทรายทองวัฒนาและศูนย์ดำรงธรรมอำเภอดำเนินการตรวจสอบเบื้องต้นในกรณีของป้าทองสาดาหาอายุ หกสิบสี่ ปี เจ้าหน้าที่จึงได้รุดตรวจสอบที่บ้านของป้าทองสาบ้านเลขที่ สี่สิบสาม หมู่ สิบสาม ตำบลทุ่งทราย อำเภอทรายทองวัฒนา แต่บ้านปิดตายไว้ไม่มีใครอยู่ จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าป้าทองสาขายลูกชิ้นกับสามีอยู่ที่ย่านถนนอมรินทร์ สามสิบหก ซอยสุวานิน แขวงบางยี่ขัน เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร มีรายได้จากการขายลูกชิ้นวันละ สี่ร้อย บาท ป้าทองสามีลูกสี่คน ลูกคนแรกและคนที่สาม ทำงานอยู่บริษัทเอกชน ลูกคนที่สองตกงาน และลูกคนที่สี่เรียนปริญญาตรี โดยลูกสาวคนโตสร้างบ้านไว้ในอำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชร ปัจจุบันบ้านถูกปิดไว้ไม่มีใครอยู่ ซึ่งครอบครัวมีภูมิลำเนาอยู่กำแพงเพชร แต่นานๆครั้งจะกลับไปที่บ้านเกิด